สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันกับเฮาสองคนอีกแล้วนะจ้าอ่าตอนนี้พี่เพแวอยู่อ่าฮังการีเนาะจ้ะระหว่างที่เฮารอให้บ้านอุ่น เพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อวานแล้วก็อากาศข้างนอกมันหนาวก็เลยพากันอ่าเปิดเตาผิง เปิดเตาผิงแล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวเฮามาตอบคำถามน้องๆหรือว่าอ่าเพื่อนๆที่เขามาใหม่เนาะจ้ะแต่ว่าคนเก่าก็สิรู้แล้ว แต่คนใหม่ก็สิยังบ่รู้เนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นถามมาหลายคนอยู่ แล้วที่นี่พี่ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวตอบที่เดียวร่วมเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอ่าข้างเฮาเฮาสิอันนั่งต่อไปแบบนี้ เนื่องจากข้างนอกมันไปใส่บ่ได้ก็คือเพิ่นถามมาว่าพี่แพรแว่อ่าเป็นคนจังหวัดอีหยังเนาะจ้ะพี่แพรแว่เป็นคนอ่ากำแพงเพชรเด้อจ้ะพี่แพรแว่เป็นคนกำแพงเพชรอ่าเกิดอยู่กรุงเทพเนาะจ้ะโรงพยาบาลหญิง เกิดอยู่โรงพยาบาลหญิง โรงพยาบาลหญิงสมัยก่อนเนี่ยอ่าก็คือโรงพยาบาลราชวิถีตอนนี้เนาะจ้ะแต่ก่อนนี่เขาใส่ชื่อโรงพยาบาลหญิงเนาะจ้ะแล้วพ่อแม่ก็เลยพาไปเติบโตอยู่กำแพงเพชรนะคะก็ไปเติบโตเรียนหนังสืออยู่กำแพงเพชรนะจ๊ะแล้วเพิ่นก็ถามว่าเออพี่อยู่ประเทศอีหยังเนาะค่ะ เพราะว่าบางคนก็เห็นแบบว่าพี่ไปอยู่เอ่อฮอลแลนด์แน่ฮังการีแน่เนาะพี่ก็สิบอกว่าพี่อยู่ประเทศอ่าเนเธอร์แลนด์เนาะจ้ะแล้วก็แฟนพี่ก็เป็นคนเนเธอร์แลนด์เนาะจ้ะ Where you come from?
From the Netherlands.
<laughs>
And you?
I come from Thailand. <laughs> อ่าเพิ่นก็ว่าเออแฟนเป็นคนประเทศใดเนาะจ้ะแฟนก็เป็นคนเนเธอร์แลนด์เนาะจ้ะอ่าแล้วเพิ่นถามว่าเป็นหยังคือจังเห็นพี่แพแว่เดี๋ยวกับโพอยู่ฮังการีเดี๋ยวกับโพอยู่ฮอลแลนด์เนาะจ้ะก็คือว่าเฮามีบ้านอยู่อ่าฮังการีหลังหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็สิอ่าก็เคยคิดว่าสิมาใช้ชีวิตอยู่ฮังการีกันเนาะแต่ที่นี่ด้วยที่ว่าภาษาและหลายๆอย่างเนาะมันก็อยู่บ่ได้เพราะว่าแฟนเป็นคนฮอลแลนด์เขาก็เลยกลับไปใช้ชีวิตอยู่ฮอลแลนด์ดังนั้นเขาก็เลยเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์เออบ่แม่นระหว่างเนเธอร์แลนด์กับฮังการีเนาะจ้ะฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์นี่ประเทศเดียวกันเด้อพี่น้องเออเขาก็เลยเที่ยวไปเที่ยวมากันเนาะอ่าแล้วอ่าฮังการีสิใส่สกุลเงินฟอรินเด้อพี่น้องสอ่าสกุลเงินที่เป็นเงินฟอรินแต่อ่าฮอลแลนด์ก็สิใส่เงินยูโร Here they use foreign ฮะ money
Forints, yeah, forints, yeah.
yeah foreign money and Netherlands
They use euro, huh?
<laughs>
Yeah.
Before Guilder.
นะแต่ก่อนนี่มันเป็นเกลเดอร์เนาะพี่น้องฮอลแลนด์เขาใส่เงินเกลเดอร์แล้ว and uh, language Netherlands
Yeah, Dutch, huh? Dutch language.
อือฮึฮังการี
Yeah, Hungarian.
อ่าอ่าคนฮอลแลนด์สิใส่ภาษาดัตช์ในการสื่อสารกันนะคะ แต่ว่าภาษากลางก็คือภาษาอังกฤษนั่นแหละแต่ว่าภาษาบ้านเขาก็สิเป็นภาษาดัตช์เนาะจ้ะแล้วประเทศฮังการีที่พี่อยู่ตอนนี้ก็คือใส่ภาษาฮังการีนเนาะจ้ะแล้วคนตามชนบทก็สิอ่าบ่ค่อยฮู้ภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าคนในเมืองหลวง เขาสิเก่งภาษาอังกฤษมากเลยประเทศฮังการีนะจ๊ะแล้วถามว่า เออพี่เพแว่เจอกันอยู่ใดเนาะคะถ้าเพื่อนเก่าก็รู้แล้วเนาะเพราะว่าพี่เคยทำคลิปก่อนๆมาแล้วเนาะว่าเออเขาไปเจอกันอยู่ไสเนาะแต่กะสิตอบสำหรับคนที่ยังบ่ทันรู้อ่าน้องใหม่เนาะค่ะอ่า where we meet?
We meet uh, via website, huh? I contact you and later I phone.
What's what's the name of website?
Yeah, I, I'm not sure still there, but Thai Love Links it was.
อืมเฮาเจอกันในเว็บไทยเลิฟลิงเนาะค่ะไทยไทยเลิฟลิงแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นไทยคิวบิด Now they change to Thai Cupid.
Oh, okay.
Yeah, and um and how long you play uh web this website?
I forget already. Already, uh, what is it? twelve, thirteen year ago, ten year ago? I forget.
No, before you meet me.
Yeah.
You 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 play one year, two year?
Yeah, I, I don't know. I, I two month, three month, half year, something like this.
อ๋อ เพิ่นว่าอ่าก่อนเพิ่นสิพ้อพี่เพิ่นก็สิเล่นประมาณ เพิ่นบ่แน่ใจเนาะจ้ะว่าครึ่งปีหรือปีหนึ่งเนาะค่ะ But you pay for this website?
Yeah, you pay for this website. Yeah,
How how much you pay?
I forget. I don't know.
อ่า ถ้าเป็นผู้ชายเขา
Already long time ago.
Yeah,
Yeah, I forget.
every month you have to pay?
Yeah, yeah, you have to pay every month or like three months, you pay one time, three months, something like this.
อ๋อ yeah
I forget.
โอเค เพิ่นเพิ่นกะสิแบบว่า ถ้าเป็นผู้ชายเนาะก็ต้องจ่ายค่าค่าค่าเว็บไซต์เนาะจ้ะมันสิมีเว็บไซต์เสียเงินกับเว็บไซต์ที่ ส่วนมากอะเว็บไซต์มันสิเสียเงินถ้าเราต้องการเห็นเห็นอ่า เห็นผู้หญิงเห็นคนที่ว่าเข้ามาในเว็บไซต์นะคะเฮาก็สิต้องจ่ายจังซี่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นจังผู้หญิงก็ต้องเสียเงินคือกันถ้าเฮาอยากเห็นอ่าผู้ชายที่ว่าเฮาสนใจนะ เฮาก็เสียเงินแต่สำหรับพี่พี่บ่เสียเพราะว่าพี่เล่นอ่า standard เล่นฟรีเนาะให้ผู้ชายเขาจ่ายมาเขาอยากเห็นเฮาเขาก็ต้องจ่าย Normally when we play standard we don't have to pay เนาะ
Yeah, now you have all kinds of websites, I think they for free, but before not, huh? You don't have for free. And normally men pay and women don't have to pay. They do like this in the past, but now still have like this.
Yeah yeah
But you also have many free websites, I think now.
อ๋อ
Also for men free, huh?
Yeah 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 like uh, now Tinder they play.
Yeah, but you also have to pay, I think.
อ๋อ
You can pay, you cannot pay, but when you not pay, you cannot send message like this. They do, huh?
อ๋อ yeah มันก็สิมีจังซี่เนาะจ้ะอันการหาคู่นะถ้าถ้าถ้าเฮาเล่นเว็บไซต์ถ้าเฮาบ่จ่ายเงินเฮาก็สิส่งจดหมายหาผู้สาวหรือผู้บ่าวบ่ได้จังซี่น่ะเขาก็เลยให้เฮาจ่ายเงินเพราะว่าถ้าเฮาจ่ายเงินให้เว็บไซต์เขาเฮาก็สิส่งหาคนที่เฮาสนใจได้นะถ้าเฮาบ่จ่ายมันก็สิส่งบ่ได้จังซี่เพิ่นก็เพิ่นก็เลยจ่ายเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยจ่ายเงินเพื่อที่สิว่าแบบสนใจไผก็สิได้ส่งจดหมายหาเขาได้คุยกันได้จังซี่เนาะอ่าอันจังสั่นพี่ก็เลยมาตอบข้อสงสัยเนาะค่ะอ่าหลายๆคนก็สิได้หายสงสัยว่าเออเป็นหยังพี่เพแวคือไปโพอยู่พุ่นไปโพอยู่พี่แล้วก็อ่าภาษาที่ใส่มันภาษาอีหยังเนาะจ้ะอ่าภาษาเนเธอร์แลนด์กลับมาหม่องเก่าก่อนภาษาเนเธอร์แลนด์นี่สิคล้ายๆกับภาษาเยอรมนีเนาะค่ะเพราะว่าประเทศเยอรมนีกับประเทศอ่าเนเธอร์แลนด์ใกล้กันแล้วกับประเทศเบลเยียมก็ใส่ภาษาอ่าฮอลแลนด์คือกันถ้าติดฮอลแลนด์เขาก็ใส่ฮอลแลนด์ถ้าติดฝรั่งเศสเขาก็สิใส่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเบลเยียม
Yeah.
also they talk um เนเธอร์แลนด์
Dutch, yeah.
ฮะ
<clears throat> Yeah, Dutch and France, huh?
จ้ะ
You have half Dutch, half France. Because they're in the middle, huh?
อืม
France under. So from Brussels to south, you have France.
Yeah เพิ่นก็ว่าเยอะเบลเยียมนี่สิใส่ภาษาครึ่งหนึงเป็นอ่าฝรั่งเศสเนาะถ้าติดฝรั่งเศสครึ่งหนึงก็สิเป็นฮอลแลนด์เพราะว่าติดฮอลแลนด์แล้วก็มันก็สิอ่าเว้าสำเนียงต่างกันนิดหน่อย Everything the same uh, language but only pronoun.
Yeah, you have dialect, huh?
อ่าฮะ
So they talk, uh, yeah, without g, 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 huh? They do sh, sh, sh.
นั่นล่ะก็สิคือบ้านเฮาเนาะจ้ะว่าเออเออสำเนียงมันต่างกันแต่ว่าใส่ภาษาเดียวกันจังซี่เนาะค่ะ
But in Holland, you have also, huh, every city, every village, they have their own pronunciation, huh? They have different, many, many different.
อ่าฮะ
You have in Thailand the same? They talk different Kamphaeng Phet like Bangkok or not?
Yeah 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 yeah
Yeah, yeah, yeah.
เพิ่นก็ว่าบ้านเฮาคือกันบ่บ้านเฮาก็คือกันเนาะภาษาใต้ภาษาไทยภาษาอีสานกลางสำเนียงมันก็สิต่างกัน
So Rotterdam different than Amsterdam, Eindhoven different than Maastricht, huh?
อ่า
Yeah, everywhere different.
คือคือบ้านพี่กำแพงเพชรนะบ้านพี่กำแพงเพชรนะเพิ่นก็สิเป็นอ่าภาคกลางเหนือตอนล่างกลางตอนบนเนาะจ้ะเพิ่นก็สิใช้ภาษาไทยในการเว้าแต่ว่าอ่าภาษาไทยมันคือจังแบบมันก็สิออกแป้งๆเหนือๆเนาะค่ะคือจังแบบคนสุโขทัยเขาเว้าน่ะก็สิแป้งๆจังซี่เนาะดังนั้นก็มันสิเป็นน้ำสำเนียงแล้วก็เออมีคนว่าเป็นหยังพี่คือเว้าลาวเนาะจ้ะเป็นหยังพี่คือเว้าลาวเพราะว่าไปอยู่กำแพงเพชรคือเว้าลาวก็คือว่าปู่ย่าเอ่อตายายของพี่น่ะเป็นคนอีสานเนาะจ้ะเป็นคนอีสานคนอีสานย้ายถิ่นฐานจังซี่นะคะก็เลยอั่นเว้าลาวเนาะจ้ะปกติคนกำแพงเพชรเขาก็สิเป็นคนไทยล่ะจ้ะคนไทยโดยพื้นเพของเขาก็สิเป็นคนไทยเนาะค่ะแต่ถ้าสิถ้าเป็นคนอีสานถ้าเป็นคนอีสานเว้าลาวก็สิคือพวกย้ายถิ่นฐานไปอยู่จังซี่เนาะดังนั้นก็หวังว่าหลายๆคนคงสิหายข้องใจว่าเออความเป็นมาของพี่เพแวกับพ่อใหญ่ปีเตอร์แล้วซื้อปีเตอร์ด้วยจ้ะแล้วซื้อปีเตอร์ลืมแนะนำซื้อแล้วแล้วซื้อปีเตอร์เนาะจ้ะเป็นมาจังใดเนาะก็สิได้หายข้องใจในคลิปนี้เนาะค่ะก็ถ้าผู้ใดมีคำถามอีหยังก็ถามเข้ามาได้เลยจ้ะพี่ก็สิมาตอบให้เนาะค่ะเนาะอยากรู้อีหยังก็เกี่ยวกับพี่หรือว่าอ่าพ่อใหญ่ปีเตอร์ก็ <laughs> ถามมาได้แล้วพี่ก็สิมาตอบให้เด้อจ้ะคลิปนี้ก็สิอ่าฝากไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าทักทายกันแล้วก็ตอบคำถามไขข้อข้องใจให้หายสงสัยกันเนาะค่ะแต่ว่าถ้าถ้าสงสัยอิหยังก็ถามได้เนาะจ้ะพี่ยินดีตอบทุกคำถามเนาะค่ะดังนั้นเฮาก็สิล่ำลากันไปซ้ำนี่เนาะค่ะแล้วก็เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย